วันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันนะครับสำหรับวันนี้นะครับหลายท่านตามหากันมานานนะครับสำหรับตัว Mazda CX-ห้า นะครับคันนี้เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ S นะครับเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับท่านใดที่ตามหากันอยู่นะครับวันนี้นะครับเข้ามาแล้วนะครับได้เป็นสีเทาด้วยนะครับก็เป็นสีหนึ่งเลยนะครับที่ยอดนิยมสำหรับรุ่นนี้นะครับลูกค้าใดสนใจนะครับสำหรับตัว CX-ห้า เบนซินคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรานะครับพาชมนะครับตั้งแต่สภาพภายนอกนะครับโครงตัวถังและสภาพภายในนะครับเอาเป็นว่าจบคลิปนี้นะครับลูกค้าสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับเดี๋ยวเราพาชมกันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ อ่าสำหรับคันนี้นะครับจะได้เป็นสีเทานะครับเป็นสีเทาแบบออกเป็นสีเทาควันบุหรี่เข้มๆนะครับก็ขับได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับก็จะไม่มืดมากนะครับสำหรับท่านที่ไม่ชอบรถมืดๆหรือสว่างเกินไปนะครับอ่ะคันนี้นะครับตัวด้านหน้านะครับไฟด้านหน้าโคมไฟต่างๆสภาพเนี่ยใสสวยเลยนะครับโคมไฟหน้าเนี่ยสังเกตนะจะเป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์ด้านในโคมนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้าติดให้มาครบๆกันแล้วนะครับเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้าเนี่ยมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับทั้งหมดเนี่ยสี่จุดด้วยกันนะครับถ้าสังเกตเนี่ยมันจะฝังอยู่ด้านในด้วยเห็นไหม สี่จุดด้วยกันนะครับมีมาจัดว่าครบเลยนะครับไฟคู่หน้าเนี่ยสภาพเนี่ยพร้อมใช้งานนะครับเราซูมกันให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับนี่เห็นไหมสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับต้องบอกเลยว่าถ้ารถปีขนาดนี้นะครับได้สภาพแบบนี้ผมบอกเลยว่า คุ้มจริงๆนะครับลูกค้าใช้งานรักษานะครับสำหรับตัว ล้อแม็กนะครับคันนี้ก็จะเป็นแม็กเดิมมาเลยนะครับติดรถยนต์นะครับก็เดิมๆผมบอกเลยว่าสวยอยู่แล้วนะครับเพราะด้วยความที่เขาเป็นรถ SUV นะครับตัวขนาดล้อแม็กหรือการคำนวณที่ออกแบบมาแล้วเนี่ยผมว่าเดิมๆนะรถพวก SUV พวกนี้ตัวล้อตัวเดิมๆเนี่ยใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับวิ่งต่างจังหวัดวิ่งอะไรนะครับแล้วก็อยู่ในเมืองเนี่ยบางครั้งเจอน้ำท่วมเจออะไรเนี่ยสบายๆเลยนะครับ คันนี้นะครับตัว มือเปิดประตูนะครับก็จะเป็น immobilizer นะครับทั้งสองฝั่งนะครับไม่ต้องเอากุญแจมานะครับสามารถกดเปิดปิดล็อกได้เลยนะครับในตัวนะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับมีด้านข้างนะเป็นของเขาเองเลยนะครับเป็นดูเป็นเอกลักษณ์นะครับจะซ่อนอยู่ด้านข้างนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับด้านท้ายนะครับก็ตัวไฟท้ายต่างๆโคมไฟนะครับตัวนี้ก็ ใสสวยนะครับสภาพสวยเลยนะครับตัวการออกแบบของเขานะครับคันนี้ก็จะออกดูเป็นกระทัดรัดนะครับดูแบบไม่ไม่กว้างมากนะครับไม่ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็น SUV นะครับที่มีขนาดแบบกระทัดรัดเลยนะครับอันนี้นะครับก็จะมีตัวท่อนะครับเป็นท่อคู่นะครับเป็นท่อคู่เลยนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับติดให้มาเรียบร้อยนะครับสี่จุดด้วยกันนะครับตัวนี้ สำหรับด้านท้ายนะครับภายในนะครับก็กว้างขวางนะครับกว้างขวางเลยนะครับกลายเป็นรถ SUV นะครับตัวเบาะเนี่ยสามารถพับไปด้านหน้าได้นะครับก็เพิ่มพื้นที่โดยห้องโดยสารได้มากขึ้นนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีตัว อ่าตัวด้านหลังนะครับตัวที่บังแผงสัมภาระหลังนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอุปกรณ์เนี่ยมีมาให้ครบนะครับสำหรับตัว ที่บังสัมภาระหลังก็มีติดมาให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะครับ อ่าต่อมานะครับ เดี๋ยวเราพามาชมนะครับ สภาพโครงตัวถังกันบ้างนะครับ ภายนอกนะครับ เราพาชมกันไปแล้วนะครับมาดูโครงตัวถังกันบ้างนะครับ ตัวโครงตัวถังนะครับ เริ่มจากตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับ สังเกตตัวสติ๊กเกอร์ก่อนเลยนี่สติ๊กเกอร์มอกนะครับ อันนี้ก็ยังมีติดมาให้ครบปกตินะครับ อันนี้คือเป็นเดิมๆจากโรงงานก็จะมีติดมาให้เลยนะครับสติ๊กเกอร์มอกนะครับ ก็ถือว่าจับว่าเดิมเลยนะ มองมาด้านล่างนะครับ ตัวหัวน็อตต่างๆนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะมีตัว รอยแต้มเห็นไหมแต้มสี อันนี้ไม่ได้มาแต้มเองนะครับ มันเป็นแต้มจากโรงงานมาเลยนะครับเนี่ยมองชัดนะครับ คือปกติถ้ามีการถอดเนี่ย มันจะมีมันรอยหมุนมันจะขาดออกจากกัน อันนี้มันปกตินะครับ ก็ต่อปกติเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ซึ่งตัวฝานะครับ ก็ถ้าจะมองแล้วเนี่ย มันจะมีการปรับตั้งมันนิดหน่อยนะครับ คือหมุนน็อตออกมานิดหน่อย แต่ว่าถามว่าตัวสีตัวอะไรเนี่ย ปกติแล้วยังอยู่เดิมปกติใช่ไหมปกติแล้วว่าปกติถ้าเกิดว่ามันมีการทำหรืออะไรพวกนี้มันจะหายไปนะครับ อันนี้ปกตินะครับ เดิมๆนะครับ ก็สวยนะครับ ตัวหัวน็อตเนี่ย ถือว่ามีการแค่หมุนขันปรับตั้งเฉยๆฝากระโปรงนะครับอ่ามองมาตัวด้านล่างนะครับ ด้านในนะครับเห็นไหมตัวในจะเดิมอันนี้จะไม่ได้มีการหมุนนะครับ อันนี้เป็นรอยยาแนวนะ ถ้าเห็นไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นยาแนวก็จะเป็นรอยยาแต้มมาจาก โรงงานเลยนะครับ จะเป็นรอยแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับ พวกนี้มันจะทำขึ้นมาไม่ได้นะ ถ้าเกิดมีการชนหนักๆหรืออะไรขึ้นมาเนี่ย รอยพวกนี้นะครับ มันจะหายไปนะครับ แล้วก็หรือทำมาใหม่เนี่ย มันจะดูไม่เรียบไม่เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ไม่เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม อ่าก็จะมีตัวสีแต้มทุกอันนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะมีตัวรอยปั๊มนะครับ เม็ดปั๊มต่างๆ เนี่ย ตัวพวกนี้จะเป็นตัว รอยแต้มนะครับ รอยแต้มรอยปาดเนี่ย จะมีตามข้อต่างๆนะครับ ซึ่งมองเห็นได้ชัดเลยเกิดรถมีอุบัติเหตุมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าปกตินะครับ ตัวเครื่องต่างๆ ก็จะมีฝาครอบให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยตัวพลาสติกด้านหน้านะครับสติ๊กเกอร์ก็อยู่ครบปกตินะครับ มองมาตัวแก้มนะครับอ่าด้านฝั่งขวาตัวโครงต่างๆเนี่ยสังเกตนะ ตัวโครงคานด้านในนะครับ เห็นไหม รอยแต้มนี่จะถือว่าปกติมองดูแล้วจะเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่าตัวน็อตต่างๆนะครับ เนี่ยสภาพก็โอเคปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเสากลางนะครับ ฝั่ง ผู้โดยสารกันบ้างนะครับ ตัวเสากลางนะครับ นี่สภาพตัวเสานะครับ สวยเลยนะครับอยู่หัวน็อตนะครับ ไม่มีการหมุนการถอดนะครับนี่น็อตประตูนะครับ สวยนะครับสติ๊กเกอร์ก็อยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์แอร์แบ็ก อ่านี่เป็นตัวเสากลางนะครับ ฝั่ง ผู้ขับขี่นะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ ตัวสติ๊กเกอร์อ่าตัวหัวน็อตนะครับ ก็เดิมๆนะครับ บนล่างนะครับบนล่างเหมือนกันนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆ ก็จะมีติดมานะครับอยู่ปกติ อันนี้จะเป็นตัว แผ่นเพจเลขตัวถังนะครับก็จะมีติดมาปกตินะครับไม่มีการดึงออกนะพวกนี้ห้ามมีการดึงออกนะครับต้องเป็นปกติเดิมๆนี้ก็มาถึงจุดสุดท้ายนะครับจะเป็นหัวน็อตฝั่ง ฝากระโปรงด้านท้ายนะครับหัวน็อตนะครับนี่ทั้งสี่ตัวนะครับก็จะเดิมๆนะครับไม่มีการหมุนการขันนะครับทั้งสี่ตัวนะครับปกติเลยนะครับอันนี้ปกติเลยมองมาด้านล่างต่างๆตัวยาแนวตัวแก้มนะครับ ก็ปกติเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์นะครับอยู่ครบปกตินะครับทั้งซ้ายและขวานะครับก็จะเหมือนกันนะครับเห็นไหมยาแนวดูเรียบร้อยนะครับ มองมาถึงด้านล่างตัวสติ๊กเกอร์อันนี้สติ๊กเกอร์ก็จะติดอยู่ปกตินะครับเนี่ยเห็นไหมรอยปั๊มรอยอะไรต่างๆปกตินะครับ อ่ามาดูตัวยางอะไหล่นิดนึงนะครับยางอะไหล่นี่ตัวยางอะไหล่ก็ปกตินะครับก็จะมีตัวยาแนวอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับนี่ ตรงอ่างกระทะนะครับก็ปกตินะครับเดิมๆนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้จัดว่าเป็นรถสวยคันหนึ่งนะครับเป็นรถสวยคันหนึ่งเลยนะครับถ้าเทียบกับปีแล้วได้สภาพขนาดนี้ผมบอกเลยว่าหายากมากๆนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับภายในนะครับเป็นถ้าเป็นเบาะหนังเลยคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินตะเข็บด้ายนะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับก็ยังแฝงอารมณ์ความเป็นสปอร์ตอยู่นะครับแต่เป็น SUV นะครับแบบสไตล์ทรงแบบสปอร์ตนะครับลุยๆนิดหนึ่งนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับเป็นรูปลักษณะแบบตั้งขึ้นมานะครับเป็นแบบตั้งขึ้นมานะครับก็นั่งแล้วก็กระชับนะครับมองตรงไปด้านหน้าเลยนะครับตัวด้านข้างต่างมือเปิดประตูนะครับมือจับเนี่ยทำมาดูดีนะเป็นหนังนะครับเนี่ยเป็นหนัง เย็บ ตะเข็บด้ายแดงนะครับแล้วก็ตัดด้วยขอบสีเงินนะครับสวยงามนะครับสวยงามเลย ภายในด้านหลังนะครับก็กว้างขวางนะครับกว้างขวางเนื่องจากได้เป็นตัว รถทรง SUV นะครับเป็น SUV นะครับก็ตัวหลังคาสังเกตนะจะเหลือเลยเหลือๆเลยนะครับเพราะว่านั่งแล้วเนี่ยจะโปร่งๆนะครับนั่งได้สบายนะครับไม่อึดอัดนะครับหลังคาจะค่อนข้างจัดว่าสูงนะครับนั่งสบายโปร่งกันเลยนะครับ อ่านี่มาถึงภายในกันบ้างนะครับภายในนะครับ ตัวเรือนไมล์ต่างๆนะครับเป็นสีขาวสวยงามนะครับอันนี้ตัวเลขไมล์เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ห้าพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเลขไมล์จัดว่าน้อยนะครับน้อยเลยนะครับคันนี้นะครับพวงมาลัยก็จะได้เป็นแบบ multifunction นะครับจะมีตัว cruise control มาให้ด้วยนะครับซึ่ง option พวกนี้ต่างๆก็จะมีติดมาให้ครบๆเลยนะครับเอามาใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ตัววิทยุนะครับเป็นวิทยุเดิมนะครับติดรถยนต์จากโรงงานนะครับต้องบอกกันเลยว่า สภาพนี้เดิม รักษาจริงนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวปุ่มปุ่มต่างๆเนี่ยสภาพยังสวยอยู่เลยนะครับแล้วก็สามารถ เป็นทัชสกรีนได้ด้วยเห็นไหมเลือกมานะครับ ปึ๊บ นี่ เราก็สามารถเปิดปิดได้ง่ายๆนะครับนี่เป็นปุ่มนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีตัวกล้องมองหลังติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับครบเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ กระจกมองหลังนะครับเป็นตัดแสงอัตโนมัตินะครับ มองมาด้านล่างนะครับตัวแอร์นะครับจะได้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแยกอุณหภูมิเลยอิสระซ้ายขวานะครับตัว Mazda เนี่ยก็เขาสังเกตนะก็จะชอบทำเป็นสีส้มนะครับก็เป็นดูเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็ผมมองว่ามันดูสบายตาแต่ก็ออกแบบ ให้อารมณ์เหมือนสปอร์ตนิดหนึ่งนะครับจะแดงไม่แดงเป็นสีส้มๆนิดหนึ่งนะครับเนี่ยตัวแอร์ก็ปรับได้นะครับ อ่าตัวคันเกียร์นะครับก็จะสั้นแบบกระชับกระชับนะครับจับถนัดมือพอดีนะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นแบบกึ่งนะครับเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติได้นะครับในการเร่งแซงนะครับซึ่ง Mazda ต้องบอกกันเลยว่า ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องอัตราเร่งนะครับเครื่องยนต์นะครับช่วงล่างนะครับขับสนุกนะครับอันนี้ได้เป็น SUV เพราะฉะนั้นขับออกต่างจังหวัดสบายๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจหากันอยู่นะครับ ดูกันมาแล้วสภาพแล้วก็ให้ชมกันไปแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่าน่าใช้มากๆคันนี้นะครับกับ Mazda นะครับ CX-5 สองจุดศูนย์ S นะครับเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับราคาคันนี้นะครับสุดพิเศษเลยนะครับเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรนะครับที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับตรงหัวข้อนะครับเดี๋ยวเราก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งสั่นๆนะครับถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่ผมรีวิวเข้าไปนะครับจะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ